กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเราค่ะกับช่วง TK Teen ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะคะอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราจะยังคงปิดให้บริการอยู่ แต่น้ำนุ่นก็มีกิจกรรมดีๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ไปติดตามชมกันเลยกับช่วง TK Teen ค่ะ
On the last splash. T K Teen.
สำหรับกิจกรรมในวันเสาร์ที่ สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ ก็จะมีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่น่าสนใจ ที่รายการของเรานำมาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ เริ่มกันที่ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ ที ซี ดี ซี ชั้น หก The Emporium ที่ลานปล่อยแสง ห้องแสดงนิทรรศการ สอง ก็ยังมีเทศกาลปล่อยแสง หก คิด ทำ กิน ตอน คบเด็กสร้างชาติ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามีจัดแสดงให้เพื่อนๆได้เข้าไปปล่อยพลังสร้างสรรค์จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ ส่วนที่พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้มิวเซียมสยาม ก็มีนิทรรศการจับไมค์ใส่ขนนก นิทรรศการที่จะนำเสนอปรากฏการณ์ความคิดสร้างสรรค์ของบทเพลงลูกทุ่งไทย พร้อมไขความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา โดยจัดแสดงอยู่ที่ห้องเบิกโรง มิวเซียมสยาม เข้าชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา โดยเฉพาะในวันเสาร์ที่ สิบสอง นี้ ก็จะมีการเสวนาเรื่องลูกทุ่งบนแผ่นฟิล์มด้วยค่ะ และที่ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งกิจกรรมกับ TK Mobile Library ในโครงการหนังสือเดินเท้า เรื่องเล่าเดินทาง ของอุทยานการเรียนรู้ TK Park ที่จะพาเพื่อนๆไปเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆมากมาย ซึ่งในวันเสาร์และอาทิตย์นี้จะจัดกันที่สวนจตุจักรบริเวณสวนสนุก ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เพื่อนๆคนไหนมีเวลาว่าง ก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปร่วมกิจกรรมได้ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าวันนี้ค่ะทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราได้จัดกิจกรรมดีๆกับกิจกรรมหนังสือเดินเท้าเรื่องเล่าเดินทาง โดยที่พี่ๆ TK Park นะคะได้นำหนังสือดีๆนะคะศูนย์ถึงร้อยปีชีวีมีสุขอ่านกันได้ทุกเพศทุกวัยไปให้บริการทุกๆคนค่ะ ที่สำคัญค่ะยังมีมุมกิจกรรมนะคะที่จะให้ทุกๆคนได้ยิ้มกันทั้งครอบครัวเลย เป็นกิจกรรมที่สามารถไปสร้างสรรค์งานศิลปะกันได้ ทั้งครอบครัวกับเรือฟองน้ำค่ะ โดยที่จะจัดขึ้นนะคะที่สวนจตุจักรค่ะ ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสำหรับใครที่คิดถึง TK Park อยากเจอพี่ๆทีมงานก็อย่าลืมไปให้กำลังใจ และไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับเรื่องราวสนุกสนานแบบไม่ไร้สาระได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กับรายการ TK Teen วันนี้น้ำนุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แดดที่แรงร้อนเรารุ่งให้พ้นผ่าน และวันนั้นมะลิจะบาน